สวัสดีครับคนดูฮะวันนี้เป็นคลิปพิเศษนะครับ พอดีผมเนี่ยแอบแวบมาเล่นเกมในตำนาน Ragnarok นะครับออนไลน์ซึ่งมานั่งเล่นอยู่กับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ อยู่ สามสี่ คนนะครับเพิ่งเริ่มเล่นแต่ว่าเรามันอยู่แล้วล่ะของเรามันต้องมานะเวลาจะเล่นอะไรมันต้องมีของนะเพราะฉะนั้นเนี่ยกาชาแรกครับผมลุยฮะ Battle Pass ครับซันๆไปทางไหน
เดินลงมาครับผม เห็นตัวละครขวามือไหมครับหัวเหลือง เอ็น พี ซี หัวเหลืองตรงที่ผมยืนอยู่
อ๋อที่ยืนอยู่ข้างๆหุ่นยนต์โง่ๆนะ
อ๋อขอบคุณครับผมเอาตังค์กูไปไม่จ่ายตังค์กูด้วย
<laughs>
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเปิดกล่องยัง
ยังไม่ได้เปิดกล่องต้องเปิดทุกกล่องเลยไหม
ลูกพี่เปิดกล่องยัง ใช่ครับเปิดทุกกล่องให้ได้สามร้อยมะละกอครับผม
อ่าตอนนี้ผมซื้อมะละกอมาแล้วนะครับทุกคนก็คือเราจำเป็นต้องเปิด Battle Pass ในเกมซึ่งจะเปิดเลเวลร้อยเพื่อจะเอาของมาเปิดสุ่มหมวกอะไรสักอย่าง พังไม่พัง รอดูเอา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 ปากนั่นแหละพังก็
พังดีครับรออะไร
สิบห้า เอ็ม ก็ปิวแค่นั้นเอง
โอ้โห มีตัวประกันซะด้วยอ้าวแล้วมะละกอไปไหนอ่ะ
มะละกอก็อยู่นี่ไง
ไม่ใช่
อะไรของมึงเนี่ย ถูกปะเนี่ย ผิดปะเนี่ย
มะละกออยู่หน้าอื่น
ใช่ปะเนี่ย ซื้อผิดกล่องปะเนี่ย
มะละกออยู่หน้าอื่น
บอกให้ซื้อมะละกอมาซื้อ
มะละกออยู่หน้าอื่น
มะม่วงมาหรือเปล่า
จริง แล้วเกมบ้าอะไรใช้มะละกอแรกคุณคิดดูดิเกมในตำนาน
เกมมันดีน้องๆหลายๆคนอาจจะงงว่าเฮ้ย พี่เล่นเกมอะไรครับเนี่ย ถ้าน้องอายุสิบเก้าแบบพี่น้องจะรู้ครับ ว่าเกมนี้เกมอะไร
อ่ะคุณไปดูที่ อี ที ซี นะเปิดเสร็จ
โหต้องไป ดูคอนเสิร์ตเดี๋ยวดิ
โอ้โหไม่ทันนะแก่เกิน
พอๆกับเกมอ่ะ
อ่า คุณได้มากอมาสามแล้วใช่ไหมครับคุณคุยกับหัวหัวเหลืองนะครับผม
ใช่แล้ว ครับผม
อัปเกรด Battle Pass
อัปเกรด Battle Pass
ใจเย็นนะครับอย่าเพิ่งรีบ next อัปเกรด Battle Pass Premium ครับ
อุ้ย
อันบน นี่เขาบอกว่าอ่ะ ถ้าไม่สามารถเกินได้
ท่านไม่ <laughs> อะไรอะ คุณคุณถูกปะเนี่ยเอาเก็บ Battle Pass เอาเป็นพรีเมียม ท่านไม่ได้มีคู่มือทั่วไป ไม่สามารถดำเนินการได้
ฮะ ไม่
ไม่ใช่ อันที่สอง
ถูกแล้วคุณกดใหม่
เอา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 กดใหม่อีกที
เอาสมุดพาร์ทเวลหนึ่งคุณไปไหนอ่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อสมุดสมุดเบนซ์พาหาย
เอ้า มันจะหายได้ยังไงอะ
คุณคุณกดในจดหมายดิ
จดหมายอะ
จดหมาย
หน้าแรก
แล้วก็ประกาศ
กาด
ประกาศ
โอเค
อ๋อ
อันนี้แหละ
โอ้โหตกใจเลยโอ้โห คืออันเนี้ยคุณยังไม่ได้เปิด Battle Pass อ่ะคุณได้สมุดพาร์ทมาแล้วนี่
อ่ากดใหม่
อ่ะกดใหม่ กูจะหายวูบเลยกู
เนี่ยมันเล่นพาร์ท
ครับผม
อ่าแล้วก็
อ่าคุณบอกให้สิทธิพิเศษคุณอัปเกรดพร้อมเวลร้อย
เลเวลร้อยไปเลยครับ
เฮ้ย ฮึบฮึบ
โอ้ย
แล้วไงต่อ
แล้วก็กดรับรางวัลกดคุยใหม่
จดหมาย
เอ็น พี ซี หนึ่งรอบ
กดคุยใหม่กดคุยใหม่
คุยใหม่
ตรวจสอบรางวัลแลกของครับ อันที่สอง
แลกของรางวัล
จัดไปมี normal กับ premium รับทั้งสองอันเลย
พรีเมียม เรา โอ้โหเอาพรีเมียมมาก่อนหัวโยโหยของเยอะไปแล้ว
โอ้โห แล้วก็เอา normal
โอ้ยโอ้ยโอ้
โอ้โหโอ้ยโอ้ย
ย
ไปครับทีเนี้ยคุณจะได้กล่องมาที่ผมบอกสามกล่องครับ
แล้วก็เปิดเหรอ
ได้คุณจะไปเปิดที่ไหนก็ได้
ถึงเวลาเปิดเหรอ เราไปเปิด ที่เงียบๆดีกว่านี่คนมันเยอะเมืองอะไรเงียบๆครับ
อืม ไม่รู้ครับ
เอ้า รหัสผมแพง
มอล็อกก็ได้มอล็อก
เนี่ยละขวาพรน่ะเงียบสุดแล้ว
ขวาพรจุดจับกระต่ายเทพอะ
เอาดิไปดิ
ผมว่าขวาพรเนี่ยเงียบสุดละ
มาขวาพรนะไป
อ่าดูก่อนว่าเราได้อะไรมาบ้างแล้วก็กดเติมไป กดจดหมายด้วยครับดูว่าจดหมายส่งอะไรมา
ใจเย็นนะนะน้องน้อง
โอเคไม่มีอะไรไม่มีอะไร
อ่ะมาดูก่อนว่าสิ่งที่เราได้มาจาก Battle Pass Level ร้อยมีแหวนหนึ่งวงนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็มีกล่อง Treasure Box สามสิบเอ็ด กล่อง Treasure Box สอง สิบเอ็ด กล่อง เอ่อแล้วก็ Treasure Box สาม หนึ่งกล่องแล้วก็โอ
จริง
เอส Weapon คิวหนึ่งชิ้นนะครับ เราต้องเปิด สามสิบเอ็ด กล่องก่อนถูกไหม
แล้วแต่คุณเลยครับ
มา เปิด สามสิบเอ็ด กล่องก่อนเลย กล่องแรก
นี่อย่าเพิ่ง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 คุณ
เอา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 
คุณกดตั้งค่าข้างล่างตรงแชทก่อน
ตั้งค่าต้องแชท
ตรงเฟืองตรงแชทเฟืองตรงแชทคุณกดเฟืองตรงแชท ไม่ไม่ไม่เฟืองเฟืองข้างบนนะข้างบนอ่าคุณ คุณเลือกเลื่อนขึ้นไปเลื่อนขึ้นไป เลื่อนขึ้นไปเลื่อนขึ้นไป อ่าแสดงข้อความที่รับโอเคเปิดอยู่เปิดอยู่ไม่เป็นไรเปิดอยู่
อ่าฮะ
อ่ะ
แป๊บ
คุณเปิดได้อะไรมามันจะขึ้นข้างล่างไง
กล่องแรก แบบงงง ไม่รู้ด้วยว่าอะไรคืออะไรเพราะว่าเพิ่งมาเล่นนะฮะไป อะไรนั่นน่ะ Broken Module สามสิบชิ้นอันนี้คือเหรียญเอาไว้อัพใช่ปะ
ใช่ครับอันนี้คือสิ่งที่ได้ชัวร์อยู่แล้ว
อ่าเหรียญ อันที่สองเอ้ยเมื่อกี้ได้อะไรอะจิ๊กซอว์สองชิ้น
ใช่
เหมือนกันสองชิ้นกับอีกยี่สิบเหรียญ สองชิ้นกับอีกยี่สิบเหรียญ อย่างเกลือ เฮ้ย เหมือนกันสองชิ้นกับอีกยี่สิบเหรียญ เฮ้ย เหมือนเดิมสองชิ้นกับยี่สิบเหรียญ
เกมบั๊กหรือเปล่านะ
เอ๊แปลกๆมั้ง เหมือนเดิมสองชิ้นกับยี่สิบเหรียญ จะพังทุกเกมไม่ได้นะ เหมือนเดิมสองชิ้นกับยี่สิบเหรียญ
อันนี้คือเหรียญเหรียญเหรียญที่แบบ
ว่ามันแปลกๆแล้วล่ะ เฮ้ยเหมือนเดิมสองชิ้นกับยี่สิบเหรียญ
นะครับผมกำลังใจอยู่ครับ
เหมือนเดิมฮะสองชิ้นยี่สิบเหรียญนะครับผม เฮ้ยมันมีอย่างอื่นไหมเนี่ย
มีครับผม คุณลองคลิกขวาที่กล่องดิมันบอกอยู่
มึงมีอะไรบ้างเนี่ย
เนี่ยเราสิ่งที่เราตามมาคืออีก อีกนิดแคป
แม่งเอ้ยทำเวรทำกรรมก่อนดีกว่าเออ เออ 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 เออแล้วเปิดเหมือนเดิมสองชิ้นกับยี่สิบเหรียญ นั่งเหมือนเดิมมาดีแหละ ไม่มีเลยว่ะเฮ้ย
ผมว่าจุดตรงนี้ไม่ดีว่ะ
สองชิ้น โอ้โห ไม่ใช่ว่ะ
ต้องมอหลอกปะ
ผมว่าต้องย้ายทำเลละ
ย้ายทำเลว่ะ
ผมว่าต้องมอหลอกปะกลับไปมอหลอกไหม
พี่ไปอาอาบาต้าไปอาบาต้าอยู่ในเมือง
ย้ายก่อนว่ะ
เออ
ท่าเรือแบบเอาอากาศดีๆอะไรอย่างนี้
เออมันต้องแบบนั้นดิ
อืม
ก็ถ้าเกลือก็โดดน้ำได้เลย
<laughs> โดนน้ำตายเลยนะเนี่ยสองชิ้นกับยี่สิบเหรียญมาเพียบเลยเนี่ย
คิดในแง่ดีครับ เราต้องใช้สองพันชิ้นอยู่แล้วมันก็เลยให้คุณให้นี่มาเลยให้คุณไปแลกอีกที
แปลกๆ
ล่างสุดเลยพี่อาบาต้าเออ
สองชิ้นกับยี่สิบเหรียญเยอะเกินไป ไปเลยขึ้นเรือเลย
อืม
ขึ้นเรือไปเลย ไปเลยขึ้นเรือไปเลย แจ็คกันรถ
โอ้ยอากาศดีเกินอากาศดีเกิน
เอา นั่งนี่ละกันตรงกลาง ไปมันต้องไม่ใช่สองชิ้นกับยี่สิบเหรียญอย่างน้อยสามสิบเหรียญต้องมามับยี่สิบเหรียญเหมือนเดิม โอ้ my god เฮ้ยเอาสามสิบเหรียญแล้วเฮ้ยเป็นเรื่องงานยามดี
เออ
ดีขึ้นดีขึ้น
ดีขึ้น เหมือนเดิมสองชิ้นยี่สิบเหรียญ
เหลือสิบเหรียญ
เชี่ยสิบเหรียญด้วย โอ้โห เฮ้ยสี่สิบเหรียญเอาเว้ย
มาวะ
เอาเว้ยมาว่า
มาวะ
โอ้โหสิบเหรียญ บอกเลยว่ามันมันล็อกผล
มันล็อกผล
สี่สิบเหรียญมาดิ ยี่สิบเหรียญโหกล่องนี้โคตรสมเกลือกุ้งกิ่งเลยว่ะ สามสิบโอ้โห เดี๋ยวถามจริงยี่สิบเหรียญ เฮ้ยไม่มีอย่างอื่นเลยเหรอโหสิบเหรียญด้วยโคตรโคตรกลาง โอ้โหสิบเหรียญรัวๆ กูว่าหนักกว่าเดิมว่ะ เชี่ยเอ้ย
ย้ายที่เลย
ย้ายเลยย้ายเลย
แต่ตอนแรกไม่มีสิบเหรียญนะ
ยืนดีกว่า
คุณลองหันไปมองหน้ามันดิมันมองหน้าคุณ
เฮ้ยของดีๆหน่อยน้องๆ เฮ้ย
พี่เผลอ
เอ้ยยี่สิบเหรียญ ไม่มาเลยเฮียสามสิบกล่อง
เยีย
เหลือจะเชื่อไอ้สัส โอ้โห ถามจริง โอ้โหเหลือสองกล่อง มีแต่เหรียญ ไอ้เหี้ยจะไปเปิดโลกศาสตร์กล่องสุดท้าย หมดจ้ะหมดเลย
มันล็อกพูด
ไม่ก็ถือว่าเป็นการวอร์มสังเวยซาตานไง
แต่ได้กี่เหรียญเนี่ย
โอ้โห
สังเวยซาตานไง เพราะว่ากล่องเมื่อกี้มันไม่มีของแพงถ้าพูดกันตามตรงนะครับ
เกลือจัด
แต่กล่องเนี้ยขึ้นไปอ่ะ
ไหนพี่ต้อง
มันเริ่มมีของแพงละ
หกร้อยแปดสิบเหรียญนะครับที่ได้มา
มันใช้สองพันครับลูกพี่เมฆสะสมสะสมเหรียญไปฮะ
อืม
<laughs> พี่ต้องคลิกขวาดูที่กล่องแล้วว่าได้ของอะไร
ไม่ไม่ไม่ผมบอกแล้วเมื่อกี้ สังเวยซาตานอันเนี้ยของจริง คุณมีโอกาสได้หมวกแท้คุณ
เฮ้ย
เนี่
เห็นไหม
เฮ้ย
ยพี่เห็นไหมเต็มไปหมดเลย
ข้างล่างข้างล่าง หมวกแท้
เฮ้ยหมวกแท้อย่างนั้นเหรอ
ใช
ไม่ต้องพู่ดพร่ำทำเพลงแป๊กแรกมาเลยแป๊กแรกผมบอกเลย ฮับเนี่ยไปยี่สิบเหรียญ
นี่
กูจะเกลือทุกเกมไม่ได้นะ โอ้โหล่าสุดเพิ่งจะเสียกับฟีฟ่าไปนะ ไปต่อ โอ้โหแปดสิบเหรียญ
ได้อยู่ได้อยู่
โอ้ตายอย่างงี้ ไปต่อ โอ้โห กูเบื่อเหรียญแล้ว เบื่อเหรียญแล้วจริงๆขอดีๆหน่อย โอ้โหสี่สิบเหรียญ เหรียญล้วนๆไม่มีโฆษณาเหรียญล้วนๆเลย โอ้
สู้ๆครับ
ยืมแสงหน่อยไว้เพื่อน โอ้ยี่สิบเหรียญ กินกล้วยหน่อย บับหกสิบเหรียญ
เรียบเหรียญ อันนี้เกมบั๊กหรือเปล่าครับเนี่ย อาการหนักเอาเรื่องครับตอนนี้ ลูกพี่เมฆเรา
โอ้ เชี่ยถามจริง ไม่มีเลยเหรอ แบบหมวกหรืออะไรก็ได้ไม่ต้องเดียวได้อะไรก็ได้เปิดให้กูมาหน่อยเถอะมีแต่เหรียญ สองกล้องสุดท้าย เหี้ย เจ็บปวดใจว่ะโอ้โหกล่องท้ายครับท่าน กล่องท้ายครับท่านไป ยี่สิบเหรียญเหรียญล้วนๆใช้กี่เหรียญนะ
เอ่อใช้เหรียญประมาณสองพันครับ
โอ้โหเหลือกล่องเดียวใช่ไหม
ครับผม
โอ้โห ให้ตายเถอะ
ถ้าผมพูดก่อนกล่องเนี้ยมีโอกาสได้กากสุดเลยนะคือโมดูลร้อยเหรียญ
โมดูลร้อยเหรียญคือกากสุด
ใช่
ขอว่าขอไม่ใช่เหรียญนะอะอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เหรียญนะ ไม่ใช่เหรียญกับจิ๊กซอว์ได้ไหม ไป อะไรอ่ะห้าร้อยเหรียญโอ้ ไอ้เหี้ยไม่ได้คุยเลยเลย โอ้
มันล็อกพูด
ไอ้เหี้ย จะเอาเหรียญไปทำอะไรวะ
จบกันแค่นี้ไปละทุกคนสวัสดี